แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยมันห่างจากทะเลสัก สองกิโลเนี่ยแสดงว่า สมัยก่อนๆเลยนะตรงนี้คือ คือทะเลเนาะ ต้องมีอะไรสักอย่าง ทุกหักจะมีรูกลางๆอยู่นะลองหักอันนี้ดู โอ้ เห็นไหม หักปุ๊บมันจะมีรู โอ้นี่มันเหมือนหอยสังเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่ามันก็สวยแหละ ก็ สวัสดีพีเพิล ผมบักแบงผีบ้าเนาะ กับช่องเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดน คิดว่าแถวเนี้ยมี แต่ไม่รู้มันจะมี หินแปลกของผม อันเนี้ยมันเป็นเหมือนก้อน หินปูนเนาะ เนี่ย ลักษณะ ลักษณะจะเป็นหินปูน ว่ามันแปลกยังไง แต่แถวเนี้ยเยอะเลย จะเป็นเปลือกหอยอยู่ด้วย ทุกก้อนจะมีหอยอยู่ในนี้ นี่นี่ก็มี อันนี้เป็นหอยทะเลเนาะ คนที่นี่เขาเรียกหอยชนิดนี้ว่าหอยพลอยเนาะ หอยพลอยแต่ว่า มันเป็นหินอันเนี้ยมันอยู่ในหิน ตรงเนี้ยมันห่างจากทะเลสักประมาณ ทางโน้นสักสองกิโลเมตรนะมั้งน่าจะสองกิโลกว่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นเศษ ที่เขาขุดทำ ทำตรงโน้นจะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำมันนะ อันนี้ดินตรงเนี้ยเขาขุดขึ้นมาจากโน่นแหละ แล้วทีเนี้ย มันก็มีเหมือนเดิม ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นฟอสซิลเนาะ ฟอสซิลหอย อย่างก้อนนี้ก็เป็นอีกก้อนหนึ่งที่เจอ อันนี้มันเยอะมากเลยนะถ้าเราดูดีๆ มีทุกไซส์ว่าอันนี้อันนี้สวย ฟอสซิลหอย ลองเดินขึ้น มันมันจะเป็น เขาลูกย่อมๆเลยนะเนี่ยอันนี้ก็สูงอยู่นะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะ มันเป็นรอยแบบเรียบๆเนาะ มันเป็นเรียบๆเหมือนมีตัวอะไรมาถู แล้วเหมือนมันเป็นคนด้วย อาจจะมีพวก สัตว์ป่าอะไรที่อยู่แถวนี้มั้งอาจจะเป็นพวกหมูเนาะ หมูหรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็แปลกอยู่นะอย่างนี้ แล้วต้นนี้ก็ล้มด้วย มันมัน มันมีมากนะ เมื่อก่อนตอนที่ว่านั่นใหม่ๆตอนที่เขานี่นี่ ฟอสซิลหอย อันนี้ ไม่มีหอย แต่ว่าเป็นเหมือนหินทราย เผื่อเราอาจจะเจออะไรก็ได้วันนี้กลัวแต่ตัวนี่แล้วมั้ง นั่นไงโดนแล้ว กลัวจะเจอรังต่อ รังแตนอะไรเงี้ย ไม่ได้อันนี้มีความแปลก มันเหมือนมีอะไรหักออกไปใช่ไหม แล้วมันมีรูตรงกลางเลยอันนี้อีกต้นมัน ทุกอย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้ แต่อาจจะมีเหตุผลของมัน อืม ดูนน ลงมาจากเนินโน่นละ ข้างบนมันร้อน แต่ข้างล่างไม่ค่อยชั่วนะ ที่นี่จะมีพวกงูไอ้นี่เยอะ งูกระปะ มันจะซุ่มเวลาได้ยินเสียงคนเดินมาจะซุ่ม อืม ทำไมเสียงอย่างนี้ อันนี้มันต้องไม่ใช่หินลูกรังเฉยๆดู เออเออนี่นี่ ดูดูดูเจอละ มันไม่ใช่หินลูกรังเฉยๆหรอกเนี่ย ต้องมีอะไรสักอย่าง เนี่ยเห็นไหม ทุกทุกหักจะมีรูกลางๆอยู่อันหนึ่ง ลองหักอันนี้ดู โอ้ เห็นไหม หักปุ๊บมันจะมีรู หินรู อันนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยลองหักดูก็มีรู โอ้โหแข็ง คิดว่ามันคือกระปังหาไหม พวก พวก อะไร เขาเรียกอะไร ปะการัง มันเป็นไอ้ อะไรนอนไม่รู้นะ ลอยตัวอะไรมานอนซุ่มอย่างนี้ไม่รู้ ไอ้ตรงเมื่อกี้มันก็สวยดีแหละ แต่ว่ามันสู้ทางนี้ไม่ได้ เราจะไปทางนี้มากกว่า มันยุงยุง ยุงมันเยอะ ดูก้อนนี้ดูก้อนนี้ อือ อันนี้มีหอยอะไรด้วยไม่รู้เนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นหินทั้งหมดแล้วนั่นเนี่ย อันนี้หอยลูกโตเลยนะ เป็นหินหมดเลย อันนี้หอยหอยใหญ่นะ โอ้นี่มันเหมือนหอยสังเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะ ดูตรงนี้ ปากมันจะยืดมาอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นหอยสังนะนั่นเนี่ย เห็นไหม ลักษณะนี้เปลือกหอยมันโตมันจะม้วนนี่ปากจะยาวออกมา ตูดคงจะแหลมทางนี้แหละ อืมก้อนนี้สวย กล้องก็ไม่โฟกัส นี่นี่นี่ อันนี้ดึงไม่ขึ้น นี่นี่ ทุกวันจะมีเหมือนซากหอย แต่ว่ามันหักยากนั่นแหละ ลองออกมาดูโล่งๆมั้ง ตรงโล่งๆเนี่ย จะมีอะไรให้ดูบ้าง โล่งออกมานี่ไม่มี ไม่มีอะไรสะดุดตาเลย อันนี้คงไม่ใช่ฟอสซิลแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้เป็น หอยแท้ๆเลย อะไรแล้วไม่รู้ มันจะมีรูตรงกลาง น่าจะเป็น จะมีรูตรงกลาง เนี่ย อย่างเงี้ยจะมีเยอะ นี่นี่ ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่ว่ามันก็สวยแหละ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ พามาเดินดูฟอสซิลหอย มันก็มีแค่แค่บริเวณนี้แหละ ที่เขาเอาดินเก่าขึ้นมาจากไอ้ ทางโน้น ทางโน้นจะเป็นในแหล่งน้ำเนาะ เขาขุดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นดินที่ว่า เอาขึ้นมาจากข้างล่างเลยอะ แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยมันห่างจากทะเลสัก สอง สองกิโลเนี่ย แสดงว่า สมัยก่อนๆเลยนะตรงนี้คือ คือทะเลเนาะ ก็มันคงจะใช้เวลามากแหละ กว่ามันจะลดลงไปขนาดนี้ โอ้ยร้อน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ